สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ เดินทางนะครับ วันนี้จะไปจัดส่งเป็นรถลาก รถเกี่ยวข้าวนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ อยู่ที่ ตำบลเชียงแห้วนะครับ อำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกจากอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ออกจากร้านนะครับโรงกลึง ส.เจริญชัยนะครับ อยู่ที่ศรีบุญเรืองนะครับ ผมก็เดินทางออกมาแล้วนะครับ ฝนตก ทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ จน ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ยัง ตกปรอยๆนะครับ เดี๋ยวจะรีวิว ไปกันต่อครับผม รีวิวไปเรื่อยๆครับ ก็เดินทางขึ้นมาหนองบัวแล้วครับ นี่ก็เป็นศาลปู่หลุบนะครับศาลศักดิ์สิทธิ์ของ ชาวหนองบัวลำพูนะครับคู่บ้านคู่เมืองนะครับศาลปู่หลุบนะครับใครที่ผ่านเส้นภูเขานะครับ ขึ้นไปอุดรนะครับ จากหนองบัวลำพูมาอุดรก็สามารถแวะมาไหว้นะครับกราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่หลุบได้นะครับ ผมก็ลูกหลานชาวหลวงปู่หลุบครับผม ตอนนี้เราก็จะถึงเขตขึ้นเขานะครับหนองบัวอุดรนะครับ ก็ไม่สูงมากนะครับเขาไม่สูงมากครับ ก็มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ตลอดทางนะครับวันนี้ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม ใครผ่านมาทางหนองบัวอุดรนะครับถ้าไม่ได้มาตลาด ห้วยเดื่อนะครับ ก็จะไม่ถึงหนองบัวลำพูนะครับเมืองอุดรนะครับ จะเป็นตลาดห้วยเดื่อนะครับ คนเยอะนะครับ ตลาดชุมชนห้วยเดื่อนะครับ เป็นตลาดของปลานะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็จะมีนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็สุสานหอยร้อยห้าสิบล้านปีนะครับ แล้วก็วัดถ้ำกองเพลนะครับ ของหลวงปู่ขาวนะครับอานาลโยนะครับ ตัวนี้จะเป็นทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ เราอยู่ที่ชุมชนห้วยเดื่อครับ ไปกันต่อครับผม จะเข้าเขตอุดรธานีแล้วนะครับ ก็เดินทางมาใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อยู่ที่ กุมภวาปีนะครับ ตอนนี้เราขี่อยู่ถนนเส้นมิตรภาพนะครับ สามศูนย์สี่นะครับ อุดรขอนแก่นนะครับเส้นนี้ ผมยังไม่ได้รีวิวรถที่จะเอามาส่งให้ดูนะครับ ตอนนี้สภาพมอมแมมนะครับ จะไปกันต่อครับผม ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับ รถลากจูงรถเกี่ยวข้าวนะครับ ที่ผมรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถลากจูงรถเกี่ยวข้าวนะครับ ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับ ความยาวห้าเมตรนะครับ เพลาจะเป็นเพลาหกล้อนะครับ ดุมล้อหน้าหกล้อนะครับ พอดี ฝนตกตลอดทางเลยครับ ตอนนี้ก็บ้านลูกค้าก็ตก ไปปล่อยๆนะครับ ผมก็มา เดินทางมาจัดส่งมาให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ที่บ้านนะครับ เชียงแห้วนะครับ เชียงแห้วนะครับอำเภอเชียง อำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับ ถ้าผมอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เชียงแหว แหว เชียงแห้ว แหว เชียงแหว นะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรถนะครับคัสซีนะครับ จะเป็น รางน้ำหน้าห้านะครับ ตัวนี้นะครับคัสซีเป็นรางน้ำหน้าห้านะครับ ทั้งคันนะครับ รางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้าสี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนาเลยนะครับ หนาใหญ่นะครับ ในรูปก็อาจจะเป็นดูเล็กนะครับ แต่ตัวจริงนะครับ หนาใหญ่นะครับ กว้างนะครับ กว้างสองเมตรห้าสิบนะครับ ยาวห้าเมตรเลย ตอนนี้ผมก็เดินทางมา ถึง เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับฝนนะครับ สภาพรถก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ สภาพก็ไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะว่าติดฝนนะครับ มากับโคลนนะครับ วิ่งวิ่งบนท้องถนนนะครับ ก็มีฝนตกโปรยปรายนะครับ เรื่อยๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ หรือว่าจะเข้าไปติดตามไป ค้นหานะครับ ก็มีทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ หรือ Facebook หรือ TikTok นะครับ ก็มีทุกช่องทางนะครับ สามารถเข้าไปชมและติดต่อสอบถามได้นะครับ ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ทางนั้นก็ต้องขอรีวิวนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ